กว่า คนหรือผีอะมันก็ไม่ต่างกันนะยะ
ทำลายสถิติในไทยและดังไกลไปเพื่อนบ้านนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กับหนังสยองขวัญธี่หยด ทำรายได้ถล่มทลาย และก็ยังเป็นหนึ่งในหนังไทยจำนวนมากที่ไปได้สวยในกัมพูชาด้วย แต่หลังจากกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของกัมพูชาออกคำสั่งแบนหนังไทย รายได้จากตลาดนี้จึงอาจไม่เหมือนเก่าค่ะ เป็นที่มาของคำถามว่าเมื่อกัมพูชาแบนหนังไทยจะกระทบอย่างไร เรื่องนี้คุณต้อยภานุอารี ผู้จัดจำหน่ายหนังต่างประเทศ และคร่ำหวอดในวงการส่งออกภาพยนตร์ไทยมาอย่างยาวนาน บอกว่าถ้าหากเป็นในอดีตก็คือเมื่อ สิบถึงสิบห้า ปีก่อนเนี่ย สัดส่วนรายได้จากการฉายภาพยนตร์ไทยในกัมพูชาก็มีระดับหนึ่ง แต่ในปัจจุบันมีสัดส่วนที่ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าหนังไทยตอนนี้มีตลาดใหม่และใหญ่ที่เกิดขึ้นมากมาย อย่างถ้าเรามาดูกันในอาเซียนค่ะ เช่นที่อินโดนีเซียค่ะหลานม่าเนี่ยเพิ่งสร้างปรากฏการณ์ด้านรายได้ไปอย่างถล่มทลายเมื่อปีที่แล้ว และที่น่าสนใจอีกประเทศก็คือเวียดนามค่ะ ที่นี่มีหนังไทยบางเรื่องนะคะ อย่าง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรัน แม้ไม่ได้ปังเรื่องรายได้ในบ้าน แต่กลับกลายเป็นหนังไทยทำเงินสูงสุดตลอดกาลในประเทศเวียดนามค่ะ
มีดเล่มนี้
สำหรับมุมมองผมนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะ ไม่ได้มีความสำคัญ เท่ากับตลาดอื่นในเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ถือว่ามีผลกระทบไหมมันก็เห็นถ้าถ้าเป็นหนังที่ได้รับความนิยมตัวเลขจากกัมพูชาที่หายไปมันก็มันก็มีนัยยะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าโอเคมันมันก็มันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบใหญ่เหมือนกับเมื่อสักสิบถึงสิบห้าปีที่แล้วครับสัดส่วนมันอาจจะไม่ได้ถึงกับเยอะมากจนแบบสมมติถ้าเทียบกับในเมืองไทยเรื่องนึงของเราอาจจะได้สัก สักห้าสิบหกสิบล้านกัมพูชาเยอะๆก็อาจจะได้ถึงประมาณยี่สิบล้านอะไรเงี้ย
แนวที่หลากหลายของหนังไทยในปัจจุบันทำให้เข้าถึงตลาดหนังต่างประเทศได้กว้างขึ้นค่ะ เช่นหนังสยองขวัญเรื่องของแขกที่เล่าถึงความเชื่อของพี่น้องมุสลิมใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ไปได้สวยมากในมาเลเซียนะคะ ขณะที่หนังสยองไทยบ้านอย่างสัปเหร่อก็ได้ฉายในไต้หวันและญี่ปุ่น
จัดงานศพเพื่อน ยามมีคนตาย พากันมาลาคนตายเป็นเทื่อสุดท้าย
พลังสร้างสรรค์จึงเป็นต้นทุนสำคัญในการก้าวสู่พื้นที่ใหม่ๆของภาพยนตร์ไทยนั่นเองค่ะ
มันอยากตอนเป็นๆเนาะ เรามึงรู้ติว่าเขาสิตายยาม
ส่วนในกรณีของกัมพูชาคุณต้อยภานุอารีกล่าวว่า
ខ្ញុំមិនធ្លាប់ជួប ពីមុន មក ទេ កូនមិនដឹងថាខ្លួន កើត
หนังไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่คนกัมพูชาเข้าถึงได้ง่าย
មានរឿងរ៉ាវ ចម្លែក កើតឡើង ចំពោះ
เพราะวัฒนธรรมมีความคล้ายกันมีความสนใจคล้ายกัน
ព្រោះ ឈ្មោះតុង ចុះ ពីអ្នកឯង
ดังนั้นค่ะคำสั่งที่ถึงขั้นห้ามฉายเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวมองว่าถ้ามีการเจรจาระหว่างภาครัฐ
ហើយអ្នក ចិត្ត ស្និទ្ធគ្នា តាំងពីក្មេង មែនទេ
สถานการณ์ก็สามารถกลับมาสู่ภาวะปกติได้ค่ะ
សាកថា coffee of Coffee of me Coffee។